ซิมัน ลองบอลยาวดูบ้างนะครับ เปิดยาวๆมา Welington ยิงแล้วหายเลยครับ1-0นะครับโอ้โห จากตัวที่น้อยกว่าจากอารมณ์ที่มันคุกรุ่นแบบนี้ระเบิดเลยครับเจ้าบ้านนำแล้วครับ1-0ครับเวลลิงตัน
ว่าจะตัวน้อยกว่านะครับแต่ขึ้นนำมาแล้ว 1-0 ครับ ดูครับจังหวะบอลยาวมามีแนวรับของ จันทบุรีอยู่ตรงนั้นนะครับพยายามจะฟ้องว่าเหมือนมีมือผลักไปเล็กน้อยแต่ผู้ตัดสินก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แล้วฉวยโอกาสได้ดีครับเจอบอลแล้วยิงสวนเร็วเลย ผ่านมือประสิทธิ์พดุงโชคเข้าไปครับ 1-0 เลยครับ
เอาละครับหยอดสวยมากแล้วโหม่งเข้าไปลูกนี้ใช่ไหมเข้าประตูจนได้ครับโอ้ ทำประตูจนได้ครับลูกนี้ปิติพงศ์ครับ
กันตพัฒน์ไปแล้วเนี่ยครับกลายเป็นว่าพื้นที่เหลือเยอะตกพื้นแล้วก็เข้าเลยครับ โอ้โห ต้องชมเลยครับไม่ง่ายนะครับการตัดสินใจแบบนี้ครับ คือต้องบอกว่า
คู่นี้ <laughs> ประตูที่2เนี่ยครับเอสนอยพลิกสวยมากลูกนี้อ่ะแตะแล้วต้องยิงครับต้องซัดเรียบร้อยครับโอ้โหเอาจนได้ครับวรินทร์ครับโอ้ก่อนหน้านี้ซัดไปติดบล็อกนิดนึงครับ
ดูครับสวยในจังหวะที่เอเซนฮอยเอาชนะมาได้ครับพลิกหนีมาตรงนี้แล้วโอ้แนวรับไปบังตรงกลางหมดเลยปล่อยพื้นที่หน้ากรอบโล่งมากๆนะครับ
อาซัมเซา ตวัดเข้ามาตรงกลางนันทวัฒน์ปั่นลูกนี้ติดนันทวัฒน์อีกทีหนึ่งเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห
2-0 นาทีที่ 51 ครับนันทวัฒน์สวนแก้ว
เนี่ยครับความแตกต่างคือความเฉียบคมจริงๆดูดีครับขึ้นมาซัมเซาตวัดเข้ามาตรงนี้ นันทวัฒน์ลองปั่นติดบล็อกแล้วกลายเป็นตั้งให้ตัวเขาเองนั่นแหละครับได้หวดอีกทีนึงเข้าหน้าต่างไปเลย ดูก็วางเท้าอย่างนี้ติดไซก้อยหน่อยๆ
เปิดโด่งมาครับบอลโค้งมาแรงตั้นถอยมามงตั้งไปแต่ว่าไม่มีใครครับและยิงลูกนี้กิสวมแล้วจักรยานและกันครับแล้วเรียบร้อยครับโอ้ ไล่มาแล้วครับ1-2ครับ
เริ่มจากเตะมุมแล้วดูเหมือนบอลจะไม่มีอะไรแต่เวลลิงตันมงย้อนกลับมาเคลียร์ไม่ขาดครับพลังการยิงสวนกลับไปโอ้โหกลายว่าไปเข้า